พุทธรูปนะครับงดงามไพบูลย์เหลือเกินนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับเป็นบุญบารมีคุณแม่สร้างบารมีกับวัดเบญจพุทธารามแม้ธาตุขันธ์จะชราภาพแล้วก็ยังงดงามไพบูลย์ นะครับท่านได้เกื้อกูลได้สงเคราะห์องค์พระใหญ่ เออตอนนี้เหลือไม่มากนะครับมหาเศรษฐีท่านที่เท่าไหร่ละเขียนลำดับให้คุณโอ นะครับ อันนี้เป็นมงคลสูงสุดนะครับที่เราจะได้ประดิษฐานไว้ในองค์พระพุทธรูป หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทในพระคุณเจ้าท่านดำริศีรษะพระพุทธรูปทองคำตอนนี้องค์ที่สอง นะครับคิดว่าอีกไม่นานองค์ที่สองก็จะได้ทำพิธีบวงสรวงอวตารเหล่าเทพเทวดา นะครับองค์ที่อยู่ด้านขวามือที่เราหันหน้าไปด้านทิศตะวันตกนั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นพระพุทธรูปทองคำชื่อว่าองค์พระกกุสันโธนะครับ โอ้อนุโมทนา ครับอนุโมทนากับคุณแม่เจอกันบ่อยนะครับท่านได้สร้างบารมีตรงนี้ตลอด นะครับ